ครับก็ขออนุญาตที่จะตอบ คำถามเป็นรายท่านไปเลยนะครับเริ่มจากของท่านปทุม วงศ์สวัสดิ์นะครับเมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของการจราจรที่ติดขัดที่เมืองพัทยาจำนวนมากนะครับผมอยากจะกราบเรียนว่าถ้าสมมติว่าการดำเนินการนี่สามารถเป็นไปตามผลที่เราศึกษาไว้เนี่ยครับ ประการแรกนี้ก็คือมีความเป็นเอกภาพในการจัดการจราจรในเขตของพื้นที่เมืองพัทยาเพราะฉะนั้นเมื่อมีความเป็นเอกภาพนะครับก็จะดำเนินการร่วมกันระหว่างทางตำรวจกับทางเมืองพัทยาครับก็จะทำให้มีเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยเพิ่มขึ้นผมยกตัวอย่างตอนนี้สภ.พัทยาเนี่ยนะครับมีเจ้าพนักงานจราจรอยู่60ท่าน นะครับแต่ว่าถ้าเมืองพัทยาเนี่ยไปร่วมด้วยเนี่ยก็จะมีเทศกิจอยู่ทั้งหมด160คนนะครับแล้วก็มีเอาซอร์สที่ทาง เมืองพัทยาจ้างอีก159นะครับและที่สำคัญก็มีอาสาสมัครจราจรที่ทางเมืองพัทยาเนี่ยได้ฝึกอบรมไปแล้วประมาณ300คนเพราะนั้นก็แสดงว่าจะต้องมีบุคลากรเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่า600คนนะครับก็จะทำให้การจัดการจราจรในเขตเมืองพัทยานะครับมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ในส่วนของท่านปทุมครับ ในส่วนของท่านรัชนีกรนะครับเมื่อกี้ก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นประเด็นแรกก็คือเรื่องของการกำหนดตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกก็ดีวิศวกรก็ดีเนี่ยนะครับอันนี้ก็ปรากฏว่าทางหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือเมืองพัทยาเนี่ยพร้อมที่จะกำหนดตำแหน่งเหล่านี้อยู่แล้วเขามีบุคลากรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ยังไม่ได้กำหนดเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะครับนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่2ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นเนี่ยนะครับในเรื่องของการถ่ายโอนภารกิจเนี่ย นอกจากกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาแล้วเนี่ยอันนี้เป็นการนำร่องเท่านั้นเองแต่ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยจะมีการขยายผลไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นในทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นทุกรูปแบบนี้ก็ได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับ ในส่วนของท่านสรชาตินะครับ เมื่อกี้ก็ในเรื่องของท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าในกฎหมายนะครับก็คือพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยนะครับในมาตรา 70 วงเล็บ 4 นะครับใช้คำว่าราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แต่ว่าเราก็มาใช้คำว่าท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเพราะว่า ท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดนี่มันก็นอกเหนือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่าราชการส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนะครับแต่ว่าในกฎหมายใช้คำจริงๆก็คือราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งเมื่อกี้ท่านก็พูดถึงเรื่องของจังหวัดปริมณฑลนะครับก็อยากจะกราบเรียนว่าในส่วนของราชการส่วนท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ย นะครับตอนนี้มีแค่ กรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยานะครับแต่ในอนาคตอาจจะมีหลายเมืองก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางคณะอนุกรรมาธิการชุดของผมเนี่ยนะครับก็กำลังศึกษาอยู่2เมืองนะครับ ก็คือจังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวส่วนเมืองที่เป็นเมืองอุตสาหกรรมเมืองปริมณฑลเนี่ยที่มีความเจริญนะครับก็คงจะมีการศึกษาในอนาคตอีกแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็จะมีการขยายเป็นท้องถิ่นอื่นตามที่กฎหมายกำหนดได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนท่านที่4ของท่าน พลตำรวจโทดร.วันชัยเอกพรพิษนะครับก็มีอยู่หลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะประเด็นเรื่องของความพร้อมนะครับผมอยากจะกราบเรียนนิดนึงนะครับว่าในการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับทางหน่วยที่รับการถ่ายโอนเนี่ยทั้งเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับบอกว่ามีความพร้อม แล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าไปดูตามแผนการกระจายอำนาจเนี่ยตามแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจขั้นที่1นะครับออกตั้งแต่ปี 2544 ขั้นที่2นี่ออกตั้งแต่ปี 2551 ซึ่งก็หมายถึง 20 ปีกว่ามาแล้วนะครับที่เขามีการพูดถึงเรื่องนี้แต่ว่าในการดำเนินการมีความคืบหน้าเนี่ยน้อยมากนะครับในส่วนนี้ถามว่าในการดำเนินการเนี่ยนะครับแน่นอนครับ เมื่อดำเนินการเนี่ยก็จะต้องมีการรับผิดชอบร่วมกันครับ ไม่ได้หมายความว่าหน่วยงานที่ถ่ายโอนอำนาจไปแล้วเนี่ยจะหมดความรับผิดชอบนะครับเมื่อถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าหน่วยงานซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจเดิมนะครับก็จะรับผิดชอบเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางท้องถิ่นที่รับผิดชอบ อำนาจนั้นไปนะครับเพราะนั้นรับผิดชอบร่วมกันในส่วนของงบประมาณครับ ในเมื่อถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เราได้คุยกับทางสำนักงบประมาณนะครับว่าเมื่อถ่ายโอนคนแล้วเนี่ยก็จะต้องถ่ายโอนเงินแล้วก็ถ่ายโอนบุคลากรไปด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อสามารถแก้ปัญหาได้ในส่วนของ การขนส่งนะครับเมื่อกี้ท่านก็ได้พูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการอนุญาตในเรื่องของเรือนะครับหรือการจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยก็อยากจะกราบเรียนว่าในการถ่ายโอนเนี่ยนะครับ ยกเว้นฮานเรื่องของการจดทะเบียนรถยนต์และเรือเนี่ยจะไม่ถ่ายโอนไปนะครับเพราะฮานเหล่านี้จะเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับ ครับก็โดยสรุปก็นำเรียนเพื่อโปรดทราบเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ